รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ วันเดียวเที่ยวได้
เที่ยวได้ Trip and Trick
Trip and Trick แขกรับเชิญของเราวันนี้เด็ด เขาเป็นนางเอกหน้าหมวยเบอร์ต้นๆ ของวงการบันเทิงไทยเลย ทั้งสวยนะเก่งและวันนี้นะจะมาเปิดไม้เด็ด ว่าการเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆเนี่ย ต้องดูแลตัวเองให้ perfect ขนาดไหนนี
โอ้โห คุณผู้ช่มน่าจะอยากรู้แล้ว เขารออยู่ที่ร้านค่ะ
วันนี้นะพี่มี 5 trick ดูแลรถสู้หน้าร้อนมาฝากข้อที่ 1 เลย ควรจอดรถในที่แห้ง ไม่มีน้ำขังเพื่อป้องกันยางบวม ข้อที่ 2 นะ เช็คยางปัดน้ำฝนอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าความร้อนเนี่ยอาจจะทำให้ยางปัดน้ำฝนแห้งกรอบได้ ข้อที่ 3 เช็คระบบแอร์ภายในรถยนต์ อากาศร้อนเนี่ยทำให้แอร์ต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้น ข้อ 4 เช็คระดับน้ำในหม้อน้ำเพราะอาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเกิดความร้อนสูงขึ้นได้ และข้อ 5 ติดฟิล์มกรองแสงที่มีคุณภาพเพื่อลดความร้อนและป้องกัน UV ง่ายๆ แค่ 5 ขั้นตอนนี้เอง
วิธีการเดินทางนะคะ ขับรถมาเส้นพุทธมณฑลสาย 3 ถนนบรมราชชนนี มุ่งหน้าสู่ซอย 109 ค่ะ สังเกตหน้าซอยจะมีป้ายร้านตั้งอยู่นะคะ เลี้ยวซ้ายก็จะเจอเลยค่ะ Little Red Riding Hood Eatery and Garden ค่ะ ถึงแล้ว โอ้โห
พี่หนูเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มารอรับเลยอ่ะ
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราครับ คุณแพนเค้กเขมนิจนั่นเอง
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ สวัสดีค่
ับ
ให้มารอเจอที่นี่เลยนะคะ
ะ
ที่นี่เลยและที่สำคัญคือเราอยู่กับพี่ต่อเป็นเจ้าของร้านนี้เอง Little Red Riding Hood Eatery and Garden คาเฟ่
ค่ะ อีกรอบ ค่ะ
ไปค่ะ
ที่ว่าเป็นธีมแบบว่าหนูน้อยหมวกแดง
น่ารักมากข้างในค่ะ
ครับ
เมื่อกี้แอบไปเช็คอินมาแล้วนิดนึงใช่ค่ะ
อุ้ยเหรอ ทำไมพี่ต่อถึงทำร้านออกมาในธีมของหนูน้อยหมวกแดงครับ
<laughs> ก็ต้องบอกว่าร้านนี้เป็นสาขาที่ 3 ทั้งหมดตอนนี้มี 5 สาขา The Three Little Pigs The Ugly Duckling เจ้าชายกบ Peter Rabbit แล้วก็สาขานี้หนูน้อยหมวกแดงนะครับ
อ๋อ
มีหลายสาขามากเลย
ครับมี 5สาขา
คือจะเป็นนิทานหมดเลย
เป็นนิทานหมดเลย นิทานเป็นสิ่งที่คนจดจำเวลาเราพูดชื่อว่าร้านเราชื่อนี้
ค่ะ
คนจะมีจินตนาการไปล่วงหน้าก่อนครับ
ค่ะ
อยากรู้เลยร้านนี้มีกี่โซนพาเราไปดูได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญด้านในครับ
ได้เลยค่ะ
ทางร้านก็จะมีหลักๆก็ outdoor กับ indoor นะครับก็มี
ครับ
indoor ก็เป็นโซนด้านในห้องปรับอากาศ outdoor เราแบ่งเป็น2ฟากนะครับ มีสนามหญ้า
ค่ะ
ก็จะมีมุมถ่ายรูปเช็คอินนะครับ
อันนี้คือชุดให้มายืมใส่ถ่ายรูปเหรอคะ
ใช่ครับ ลูกค้าก็จะมาใส่ชุดหนูน้อยหมวกแดง แล้วก็มักจะยืนถ่ายรูปกันตรงนี้ ที่นี่เราก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ
ค่ะ
มีไก่มีห่านนะครับ แล้วก็มีเต่า นะครับ ทุกร้านทุกสาขาเราจะเป็นธีมแบบนี้นะครับก็จะเน้นพื้นที่
ครับ
outdoor พื้นที่นั่งเล่นนะครับ
นี่
จัดสัดส่วน
ส่วนที่นี่เราก็มีแปลงผักเล็กๆครับมะนาวพวกผักสลัด
อ๋อ
นี่แต่ตรงนี้มีกิจกรรมไฮไลท์ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดก็คือเก็บผักสลัดใช่ไหมครับ
ครับครับ นะครับ
ซึ่งเหมาะกับแพนเค้กมากที่ดูแลสุขภาพได้ดีดี
<laughs>
จริง เดี๋ยวแพนต้องขอไปทำที่บ้านบ้างนี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะ
ครับครับ
เนี่ยคือทำเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะเขาแบบปลูกได้เยอะเลยอะค่ะ
จริง แล้วก็มีตรงนี้ล้อม
แล้วก็กินในบ้านเราเนอะ
ครับ
มีอะไรบ้างอะคะ
นี่เขา เรียกผักอะไรอะคะ
มีกะเพรานะครับ
ค่ะ
มีโหระพา มีตะไคร้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือ watercress นะครับ
Watercress ก็คืออันนั้น
ใช่คืออันนี้ครับ
คืออะไรอะคะ
มันเป็นผักที่พวกเราเลือกใช้จะมาแต่งจานเป็นผักที่ หนึ่งเลยปลูกง่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขยายได้เร็วนะครับ
แล้วเขามีประโยชน์อะไรอะคะผักอันเนี้ย
ครับ เป็นผักที่มีธาตุเหล็กเยอะนะครับ มีวิตามิน A วิตามิน B เยอะนะครับ แล้วก็มีกากใยเยอะนะครับ
ช่วงนี้นะคะทุกคนค่ะเทรนด์รักสุขภาพมาแรงเลยโดยเฉพาะการกินเมนูที่เป็นสุขภาพ
จริง
วันนี้ก็เลยอยากจะให้คุณต่อเนี่ยแนะนำวิธีการเก็บผักสลัดที่จะนำไปทำเมนูเพื่อสุขภาพให้หน่อยค่ะ
ครับก็ watercress นะครับก็ปกติเราจะใช้ส่วนยอดนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้กรรไกรเลือกที่เป็นส่วนยอด
อ๋อเอาตรงนี้
แต่สวนพี่สูงมากเลยค่ะ
นี้ครับ
อ๋อใช้แค่นี้
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่ส่วนลำต้นเขาเนี่ยเขาก็เลื้อยไปตามราก
ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรามาทานอาหารที่นี่เราก็คือมาขอตัดเองได้เหรอคะ
ได้ครับลูกค้าอยากเก็บ ผักหรือเก็บไข่ไก่ถ้าเกิดมีนะครับ
ค่ะ
บางครั้งของเราเนี่ยมันเป็นไก่แจ้ แต่ว่ามันไกลๆแล้วนะครับ แม้กระทั่งทำพิซซ่านะครับ มีลูกค้ามาขอทำพิซซ่าเยอะนะครับ
อ๋อ
เราก็ ให้ลูกค้าทำพิซซ่า
เรียกว่าเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อน
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ฟีลลิ่งนั้น
ค่ะ
ปกติแล้วทำเมนูที่ดูแลสุขภาพบ้างไหมคะ
เออมีบ้าง
มีเวลาทำเหรอเราอ่ะ
มีบ้างแต่ทุกอย่างคือต้องง่ายที่สุดไงพี่หนูเล็ก
ฮะ
แต่ก็คือจะมีนะคะที่แบบมีผักหลังบ้านที่ปลูกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ครับ
เราก็เดินไปแล้วก็ตัดบางทีมีเคยปลูกผักบุ้งอยู่ช่วงหนึ่งก็คืออยากกินผักบุ้งก็ไปตัดตัดตัดแล้วก็เอามาทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พิเศษสำหรับแฟนๆรายการวันเดียวเที่ยวได้นะครับทางร้านมีของรางวัลมาแจกเป็นคูปองส่วนลดอาหารและเครื่องดื่ม 10% จำนวน 5 รางวัลง่ายนิดเดียวเข้าไปนะครับลุ้นรางวัลได้ที่ Facebook วันเดียวเที่ยวได้ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปเมาส์กันต่อ
ได้ค่ะ
กับช่วงจริงหรือไม่จริงค่ะ
จริงหรือไม่จริง
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นนางเอกต้องเพอร์เฟกต์แค่ไหน ติดตามได้นะคะที่วันเดียวเที่ยวได้ค่ะ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด
มาถามพี่แพนกันดีกว่าค่ะนางเอกระดับแถวหน้าขนาดนี้นะคะทำงานอะไรบ้างตอนนี้
ค่ะ มีถ่ายซีรีส์ค่ะกิจกรรมเรื่องราวดีๆจิปาถะทั่วไป และช่วงนี้ก็จะมาทำเป็น YouTube เป็นแพนสตอรี่
ทำงานเยอะขนาดนี้แบ่งเวลาในการดูแลตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวและ
ค่ะ
<coughs> เพื่อนพี่ยังไง
หนักเลยอันนั้นหนักเลย
โอ้โห เรื่องหัวใจเรื่องหัวใจ
หนักเลยอันนั้น
อุ้ย <laughs> ทำไมล่ะ
ในส่วนของตัวเองก็อย่างการดูแลเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจอะไรเงี้ยค่ะ การออกกำลังกายอะไรเงี้ยคือถ้ามีเวลาว่างเราก็จะแบบต้องนิดนึงต้องออกกับครอบครัวบางทีมาทำกิจกรรมถ่ายยูทูบถ่ายอะไรกันมันก็เหมือนเราได้
อืม
ได้อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ยค่ะ
แป๊บนึงนะคะเอาเวลาไหนไปดูแลหัวใจคะ
เออพี่เคยแบบเหมือนคนตัวใหญ่แต่ใจนิดเดียวอ่ะพี่เคยเห็นไหมตัวใหญ่แต่ใจนิดเดียวอ่ะบางทีคือเขาก็จะมีมุมแบบมีมุมงอแงอยู่เลยเวลาเราทำงานซึ่งเวลาไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบจะอย่างงั้นจะอย่างนี้จะมีเวลาไปนู่นไหมจะทำนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบดูแลกันถามไถ่ใส่ใจกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามถามเถอะถามเป็นยังไงบ้างวันนี้โอเคไหมก็พยายามจะแบบว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมีเนี่ยคุณหมีของผมเนี่ย ทำไมอ่ะ วันนี้นะครับเราจะมาล้วงเคล็ดลับของนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยครับว่าเป็นนางเอกต้อง
ค่ะ
perfect ขนาดไหนกับช่วงนี้เลยช่วงจริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริง ชีวิตนี้ภูมิใจที่สุดกับการได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้า จริงหรือไม่จริง
ขอตรงกลางคือจริงๆเรียกว่าภูมิใจที่ได้ทำงานที่เรามีความสุขงั้นดีกว่าค่ะแต่ว่าไอ้แถวหน้าหรือแถวหลังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มองเนาะเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำทุกวันนี้เราก็มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
เกิดเป็นแพนเค้กเขมนิจต้องครบเครื่องในทุกด้านจริงหรือไม่จริง
ไม่จริงค่ะเวลาทำงานเราก็อาจจะต้องแบบเต็มที่ในบทบาทของเราอะไรเงี้ยค่ะอะไรที่ทำไม่ได้ใจก็ต้องคิดว่าทำได้
ค่ะ
คือบางทีขึ้นไปโอ้โหกลัวแทบตายแบบน้ำตาจะไหลแต่ก็ต้องคิดว่าทำได้ก้าวขาขึ้นไปต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นไปตามนั้นแต่ว่าไม่ได้มั่นใจตลอดเวลาปกติแหละธรรมดาเพียงแต่ว่าณในการทำงานเราก็พยายามเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ถือคติเงินมางานเดินเงินเกินงานยิ่งเงียบ
โอ้โห
จริงหรือไม่จริง
โหอยากตอบเลยได้ไหม
จริง
มันเป็นกำลังใจแล้วกันมันเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ทำชิ้นงานที่มันดีอ่ะแพนก็คิดว่าเราก็คงอยากจะตั้งใจทำให้มันเต็มที่ทำดีในวันนี้มันก็อาจจะเป็นผลของการทำงานดีๆในวันข้างหน้าต่อไป
อ่า พี่แอนให้เล่นละครสองเรื่องขอแค่แบบว่าแสนเดียวสองเรื่อง หน้านิ่งเหมือนกันนะ ข้อต่อไปค่ะเป็นนางเอกตัวท็อปไม่สบายอย่างที่คิด
ค่ะ
บิดจนเอวหัก เหนื่อยก็ห้ามพักจริงหรือไม่จริง
จริงค่ะ
อืม
การทำงานเนี่ยที่คนอาจจะบอกว่าโอ้ยภาพออกมาสวยจังดูมันเหมือนง่าย
อ๋อหนูอยากรู้ว่าง่ายไหมพี่
โอ้โหแต่จริงๆเราเกรงเราบิดหรือบางทีไปเดินแบบที่ใส่รองเท้าสูงมาก
อืม
กลางทะเลทรายอย่างเงี้ยเหรอ
ๆทรายก็บาดเม็ดทรายก็บาดตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ้เราก็แบบเฮ้ยบางทีเราไม่ได้ทันระวังแต่ด้วยความที่พอทำงานเราก็เกินร้อยแต่พอกลับมาก็อ่ะมาซ่อมร่างกันเดี๋ยวตาเจ็บเดี๋ยวผิวเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ อืม อืม
ผู้หญิงยุคใหม่สวยอย่างเดียวไม่พอต้องการันตีด้วยดีกรีด็อกเตอร์จริงหรือไม่จริง
<laughs> ไม่จริงได้ไหม ทุกคนสวยเก่งในแบบของตัวเองได้แล้วกันแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสของแพนที่มีโอกาสได้เลือกที่จะเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายในชีวิต
30 บวกคุณแม่ไม่ว่า ของงัดลุกแซบร้อนแรงจนทะเลเดือดจริงหรือไม่จริง
จริงค่ะ
โอ้ยไม่ได้ดูเลยอะไอจี
ไม่ที่ไหนเหรอคะ
ไม่รู้เลย <laughs> มีภาพไหนที่เดือดบ้าง
ภาพไหนเดือดคะ <laughs> คือ แต่คือจริงๆกับแม่ไม่ว่าอยู่แล้วใช่แม่ไม่ว่าแล้วอะไรเงี้ย
ก็เวลาไปเที่ยวทะเล ก็จะเยอะกว่าสมัยก่อน
ก็คือเดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบแฟชั่นเซ็ต
อ๋อ เออก็โตแล้วอ่ะ
ไปทะเล อะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายได้แต่คือก็ต้องมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองค่ะ
อุ๊ยแต่เดี๋ยวมาบอกนะห้ามกักไว้นะ
เดี๋ยวจัดให้ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ลุกดูแบ๊วแต่ตัวจริงเนี่ยแรงขั้นสุดพร้อมฟาดกลับ no care no สนจริงหรือไม่จริง
ฮะ
ตอบค่ะตอบค่ะอยากรู้เหมือนกันนะทุกคนอยากรู้
<laughs> ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงคือเรียกว่าต้องแกร่งดีกว่าสำหรับการทำงานตรงนี้เพราะว่าเราเจอคนเยอะอยู่ร่วมกับคนเยอะมันมีรายละเอียดเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การทำงานบางทีมันก็เนาะมีอะไรที่เราต้องแบบกำลังกายกำลังใจต้องพร้อมจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้ามีแบบว่า มีคนเดินมาแล้วก็บอกว่าไม่เหมือนในทีวีเลยอะ ในทีวีสวยกว่าเยอะเลยอะ
เออ ขอบคุณค่ะ ไปดีกว่า
มาเอาไปเลยไปเลย
<laughs> ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
อยู่ให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคือแพนว่าเราก็ถ้าเราเสพเยอะเราฟังคนเยอะเราก็จะจิตตกนะเพราะว่ามันเราไม่ได้ โอเคสำหรับทุกคนหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเราก็รับแต่สิ่งที่ดีมันก็เป็นพลังดีๆของเราค่ะ
Lucky in game ไม่พอขอ
ค่ะ
Lucky in Love ซุ่มวิวาสายฟ้าแลบ
ว้า
วิ
จริงหรือไม่จริง
ว ว้าว
ว้าว
เออก็มีคุยกันจริงแต่ยังไม่ได้มีสายฟ้าแลบไงนี่ไม่จริง
อ่า
ไปถามเขา
อีกแล้ว
ไปถามเขา
แพนพูดเยอะเดี๋ยวดูไม่ดี
จริงเหรอ
<laughs> นี่ตอบไปเยอะแล้ว <laughs> ตอบเดี๋ยวจะได้คำตอบเดิมไงเกรงใจ
ใช
อ๋
่
ค่ะ
อคิดโบกมือลาให้กับวงการบันเทิงไปใช้ชีวิตเรียบง่ายจริงหรือไม่จริง
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงมันเป็นอาชีพที่เรา รักแล้วก็เราก็มีความสุขที่จะได้ทำมันแต่จะแบบเราก็แต่เราต้องปรับตัวตลอดกับยุคสมัยกับการทำงานกับรูปแบบงานที่มันหลากหลายออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้คงจะบอกว่าอะไรที่ไม่เคยทำไม่ทำเนี่ยคงไม่ได้ไงอะไรที่ไม่เคยทำเราก็อาจจะต้
แต่
ลอง
องลอง
ตั้งแต่ช่วงเริ่มมีโควิดนะคะดาราหลายๆท่านนะคะเริ่มอยากไปใช้ชีวิตแบบพอเพียงไปปลูกผักอะไรเงี้ยหนูได้ยินมาเยอะมากอะพี่แพนมีความคิดแบบนี้ไหม
จริงที่บ้านก็ทำค่ะคือตอนเคยซื้อที่ไว้นานมากแล้วพอช่วงโควิดพอดีเนี่ย เราก็เลยเริ่มมาปลูกผักมาทำอะไรมากขึ้นหลังบ้านก็มาปลูกผักซึ่งแพนว่ามันก็เกิดประโยชน์จริงๆแล้วก็พอในเวลาแบบนี้มันก็เหมือนกับของกินมันก็เป็นอะไรที่ถ้าเราเนาะมีเองได้ทำเองได้เราก็รู้สึกอุ่นใจเลย
เป็นนางเอกเนี่ยสร้างผลงานให้กับแฟนๆเยอะมากอย่างต่อเนื่องเลยนะคะอยากรู้เลยวิธีรักษามาตรฐานฟอร์มดีไม่มีตก
ค่ะ เตรียมตัวเองให้พร้อมเสมอในการทำงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือถ้าอย่างละครเราก็ต้องเขาเรียกว่า ให้ใจในการทำงานเตรียมตัวทุ่มเทกับมันอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้ชิ้นงานมันออกมาได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ถ้าในชิ้นงานอื่นๆแพนคิดว่า มันก็เหมือนกับการที่เรามีวินัยในการทำงานของเราอะไรเงี้ยค่ะอะไรที่เราต้องพร้อมต้องมีต้องเตรียมเราก็ควรต้องดูแลตัวเองแล้วก็ทุกๆอันมันก็คือการเหมือนเราได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ
จริงๆแล้วพอโลกเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตามโลกให้ทัน
เราก็ต้องเปลี่ยน
อ่ะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามีการรีวิวอาหารอร่อยๆของที่ร้านนี้ Little Red Riding Hood Eatery and Garden กันไปชิมกันครับ
ไปค่ะ
วันนี้ครับทางร้านเตรียมอาหารไว้ให้เป็นอาหารแบบฟิวชั่นที่เรียกว่าจะทำให้เราทั้งอิ่มทั้งฟินไว้เพียบแนะนำเลยครับว่ามีอะไรบ้างด้านหน้าเราครับ
ก็ขออนุญาตเริ่มจาก appetizer นะครับ เป็น Mexican Nacho ครับ
ค่ะ
ไปที่อาหารจานเดี่ยวนะครับ อาหารฟิวชั่นนะครับ เรียกว่าหมี่เกาหลีออนเซ็นนะครับ ต่อไปเป็นเมนูอาหารไทยนะครับ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
โอ
อุ้ย
นะครับ
้
อันนี้นะครับเป็น
น่ากินมาก
วอฟเฟิลนะครับ
อุ้ย
อันนี้เป็นเมนูพิเศษนะครับ ก็คือเป็นพิซซ่าหน้า น้ำพริกเผา ไก่ทอดน้ำพริกเผานะครับ
ใช้น้ำพริกเผาของยี่ห้ออะไรครับ
แม่ประนอม
ว้าวที่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมใช่ไหมครับถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมเราก็มีเป็น
ครับผมครับผม
gift set ครับเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้กับพี่ต่อด้วย
ครับ ยินดีเลยครับ
นี่เลยครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และอันนี้เราใช้แบบหลอดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สะดวกเลย
ใช่ครับสะดวกครับ
พกพาง่ายด้วยนะคะแค่บีบ
มาชิมกันเลยดีกว่า
ๆอุ๊ยอร่อยเลยค่ะ
น้ำพริกเผาแม่ประนอมนะครับอร่อยอยู่แล้ว
แป้งบางกรอบ หอมนุ่มไก่นี่เหมือนจะเป็นไก่บาร์บีคิวนิดๆกลิ่นของความเป็นบาร์บีคิว
ใช่ครับ
ความ creamy ของตัวชีสที่สำคัญตลอดเวลาที่เราเคี้ยวมันจะมีกลิ่นหอมของตัวน้ำพริกเผาตราแม่ประนอม ดีอะเมนูนี้ดีจริงๆอร่อยมาก
ครับ
น้ำพริกเผาตราแม่ประนอมนะคะบอกเลยว่าเป็นแบบหลอด บีบพกพาก็สะดวกเลยนะคะเนี่ยดีมากๆเลย
โอ้ตายแล้วบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยสมควรที่ต้องมาครับ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเราจะไปล้วงเคล็ดลับหน้าใสของแขกรับเชิญของเราค่ะโอ้ยหน้าเขาใสมากเลยนะช่วงหน้าค่ะ
ร้านน่ารักมากค่ะร้านเป็นธีมนิทานนะหนูน้อยหมวกแดงค่ะแล้วก็อะไรที่มันเป็นคาเฟ่นะคะแล้วเขาก็จะมีอะไรที่เป็นธรรมชาติแฝงอยู่เช่นนี่ค่ะมีลูกไก่นะคะมีห่านมีแบบให้เก็บผักมันคือธรรมชาติจริงๆแล้วก็เราสามารถเก็บแล้วก็เอามาทานในร้านได้ด้วยเจ๋งมากเลยค่ะ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
สนับสนุนโดยอลิเซ่ครีมน้ำมันม้าจากเกาหลี
เป็นนางเอกที่หน้าสวยหน้าใสแล้วก็สายลุยอยากรู้เลยพี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างอะคะวันๆ
ค่ะ ออกกำลังกายก็คือเป็นพวกวิ่งพวกกิจกรรม outdoor ต่างๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะดำน้ำอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า คือชอบโดนแดดแต่ก็ต้องดูแลเยอะมากเป็นพิเศษเหมือนกัน
แต่เราอยากรู้ว่าทำไม กิจกรรมแน่นขนาดนี้ถึงยังดูดีขนาดนี้ครับผม
อืม
คือจริงๆเราทำกิจกรรมต่างๆ เราก็ต้องเหมือนหาวิธีที่จะดูแลตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ต้องบำรุงเป็นพิเศษ คุณแม่ก็จะเป็นคนที่แบบว่าช่างสรรหา
อืม
คือมีวินัยในการดูแลตัวเองมากเลย ก็เลยถามเขาว่าเขาลองอะไร เขาก็เลยว่าเขาลองอาลิเซ่จากเกาหลีด้วยนะคะ
อืม
ผู้ใหญ่แล้วเนี่ยกระปุกเดียวพอมันจบทุกอย่างเขาก็รู้สึกว่ามันง่าย แล้วก็
ค่ะ
มันสะดวกมากๆเลยนะคะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยเดิมเนี่ยเคยเป็นแบบมีปัญหาเรื่องผิวแห้งไม่เรียบเนียนปัญหาตามวัยต่างๆ มีริ้วรอยก็ลองมาเยอะมาก จนมาเจออาลิเซ่ตัวนี้แหละค่ะ ซึ่งแม่รู้สึก happy มากๆเลยนะคะ แล้วก็เลยบอกต่อกันว่าอยากให้ลูกลองใช้คือจริงๆมันไม่เกี่ยวว่าวัยไหนยังไง
อืม
แต่ว่าเราใช้หน้าเราทุกวัน
อืม
มันก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยบอกต่อกัน ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ Day cream Night cream Eye cream หรือว่าวันไหนที่รู้สึกว่าหน้าใช้งานหนักจริง ๆ
อ๋อ
ก็เป็น sleeping mask ไปเลย
ขวด
เรียก
ค่ะ
เดียวจบ
ว่าขวดเดียวจบเลย
อืม
จบทุกอย่างค่ะ และที่สำคัญก็คือว่าพอเราเลือกดูแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณสมบัติของเขาดีมากๆเลยเขามีสารสกัดมากกว่า 22 ชนิดนะคะ น้ำมันม้า เมือกหอยทากกิกะไวท์เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง คือน้ำมันม้าเนี่ยมันไม่มัน พอเวลาใช้เนี่ยหนึบๆที่เห็นเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาเหมาะกับผิวคนไทยมากๆเลยเขาผลิตจากไขมันดีในน้ำนมม้าค่ะ
อืม
ซึ่งมี ceramide นะคะ ผิวเราเนี่ยก็จะมี ceramide อยู่แล้ว ซึ่ง ceramide ในผิวเราเนี่ยเขาจะมีส่วนช่วยทำให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ มันแลดูจางลงค่ะเมือกหอยทากค่ะ
ค่ะ
มีคอลลาเจนและก็อิลาสตินนะคะ ช่วยผิวเนี่ยดูเรียบเนียนดูแบบ
ครับ
อืม
นุ่มชุ่มนะคะ มีความฉ่ำมากขึ้น มันแลดูอ่อนวัยถ้าบำรุงอย่างสม่ำเสมอด้วย
อืม
อืม
ค่ะกิกะไวค่ะ ตัวนี้เนี่ยได้รับรองมาตรฐานนะคะ Eco Cert นะคะ จากฝรั่งเศสเลยว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติช่วยทำให้ผิวมันแลดูเรียบเนียน
คือตัวกิก
อ๋อ
ค่ะ
ไว้นี่คือตัวที่ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำใช่ไหม
คือเอาเป็นว่ารวมๆแล้วทั้งกระปุกเนี้ยกระปุกเดียวจบเลยพี่มี
โอ้โห
อ๋
ค่ะ
ดีมากๆเลย
อ
เข้มข้นมากๆนี่จะหนึบอย่างนี้
อืม
อ่า
กลิ่นเหนียวหนึบแบบนี้แต่ว่าไม่มันนะคะ
ไม่มันค่ะแล้วก็คือ
และไม่เหนอะ
ไม่เหนอะซึมเร็วคือเขาปรับมาแล้วสำหรับผิวคนไทย
อืม
ค่ะ
ง่ายๆแบบนั้นเลยค่ะนี่คือไม่มีสารอันตรายค่ะ ไม่มีสารประหลอด ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีพาราเบนนะคะ ก็คือผู้ชายผู้หญิงสามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลย คนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เรียกว่าลองใช้ได้หมดค่ะพอลองใช้แล้วต้องบอกว่า happy มากๆค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีเรื่องต่างๆของผิวตามวัยอะไรเงี้ยนะคะ ผิวแห้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอใช้แล้วรู้สึกว่ามันแลดูชุ่มชื้นขึ้น ตอนนี้ก็คือพอใช้แล้วเนี่ยก็บอกต่อด้วย มีหลายคนใช้ด้วยค่ะ จริงๆไม่ใช่แค่แพนนะคะ
ครับ
อย่างเช่นพี่ตุ๊กชนกวนาน พี่ฝนธนสุนทร
อืม
และเขาก็มีเซรั่มด้วยอีกตัวหนึ่ง ซึ่งอันนี้ใช้คู่กันตัวนี้ค่ะ ก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะคะ เป็นเซรั่มน้ำตกในขั้นตอนเดียวเลย วิธีใช้ง่ายๆค่ะ ก็คือแค่นี้นะคะ ลงมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแค่นี้นะคะลูบไปที่ผิวหน้าของเราได้เลยค่ะ เป็นขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทาครีม ถ้าใช้ 2 ตัวพร้อม
อ๋อ
ๆ กัน มันก็จะยิ่งซึมซาบเข้าไปได้มากเลยทีเดียวค่ะ
โอ้
อ
ค่ะ
บำรุงสองเบิ้ลเลย
ืม
ใช่ค่ะ แบบเต็มๆกันไปเลยค่ะ
เอา งั้นเอาโปรมาฝากแฟนๆรายการวันเดียวเที่ยวได้เลยครับ
ดีจังเลยอ่ะ
วันนี้แจกโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะอลิเซน1กระปุกนะคะ และเซรั่มน้ำตก 1 ขวดค่ะ รวมขนาดพกพานะคะ อีก 3 หลอดแบบนี้เลยค่ะ 3 หลอดนี้เท่ากับ 1 กระปุกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ปกติแล้วค่ะราคา 6,360 บาทค่ะ แต่วันนี้พิเศษมากนะคะ เหลือเพียง 1,990 บาท โทรได้เลยค่ะที่ 020177888 หรือว่า Line แอดอลิเซ่ค่ะ
ดีมากแต่เห็นบอกว่ามีโปรพิเศษสำหรับแฟนๆรายการอีกด้วย
บอกเลยว่า
ถูกต้องค่ะ มารายการแล้วต้องจัดให้ยิ่งพิเศษนะ เพียงแค่ add ไลน์มาที่ @alice ค่ะ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ วันนี้เราแจกเซรั่ม
โอ
จำน้วน 30 รางวัลค่ะ
อุ้ย
นี่
อ่ะถ้าอย่างนั้นย้ำโปรแน่นๆอีกหนึ่งทีครับผม
ได้ค่ะ วันนี้แจกโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะอลิเซ่1กระปุกนะคะ และเซรั่มน้ำตบ 1 ขวดค่ะ รวมขนาดพกพานะคะ อีก 3 หลอดแบบนี้เลยค่ะ 3 หลอดนี้เท่ากับ 1 กระปุกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ปกติแล้วค่ะราคา 6,360 บาทค่ะ แต่วันนี้พิเศษมากนะคะ เหลือเพียง 1,990 บาท โทรได้เลยค่ะที่ 020177888 หรือว่า Line @alice ค่ะ และสามารถหาซื้อได้นะคะที่วสันต์ทุกสาขาค่ะ
รีบโทรเลยนะคะ
ครับผม
แมนอยากถามเลยอ่ะ
จ๋า ค่ะ
การเป็นนางเอกที่มีชีวิตดี perfect ขนาดเนี้ยเราต้องยึดหลักอะไรในการใช้ชีวิตอะพี่
ชีวิตมันไม่มีอะไร perfect หรอก คือมันถึงว่าอาจจะเป็นสิ่งที่บางทีคนเห็นว่าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่กว่าเราจะมาทำสิ่งต่างๆได้อย่างเรียบร้อยมันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะ แพนคิดว่าทำตัวเองให้มีความสุขดีกว่า
อืม
ตรงไหนแล้วให้มีความสุขแพนว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ได้ทำงานที่รักอยู่กับคนที่เรารัก หรือว่าได้อยู่กับทำงานกับสภาพแวดล้อมที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แพนว่ามันก็ทำให้เราทำทุกวันได้อย่างเต็มที่ มันก็น่าจะเป็นผลไปถึงในวันข้างหน้า มันก็เหมือนกับจริงๆทำทุกวันให้ดีที่สุดอะค่ะแพนว่านั่นก็สำคัญที่สุดแล้วค่ะ
วันนี้ก็ได้แง่คิดดีๆ และก็ได้เคล็ดลับดีๆจากน้องแพนไปเยอะมากขอบคุณน้องแพนมากๆนะคร
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะค
ขอับคุณ
บ
ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ Isuzu แล้วก็ร้านสวยๆ แห่งนี้เลยครับ Little Red Riding Hood Eatery and Garden นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมคะสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะทาง YouTube ช่อง Anne Channel นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 6:30 น.ทางช่อง 3 กับรายการ
วันเดียวเที่ยวได้
วันเดียวเที่ยวได้
Trip and Trick ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ